สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเก๋คุณครูชนิสราคงเสนา คุณครูจากโรงเรียนเจริญดีวิทยาค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพานักเรียนมาทดมาทบทวนข้อสอบ onet เรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตสองมิตินะคะที่ครูเก๋จะพานักเรียนไปรู้จักมีอยู่สองเรื่องคือ หนึ่ง ชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม และการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานค สองจุดสอง ป ห้าทับสอง จำแนกรูปสี่เหลี่ยมโดยพิจารณาจากสมบัติของรูปนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ รูปเรขาคณิตสองมิติแบ่งออกเป็นสี่ชนิดคือ รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้เราจะนำมาแค่รูปสี่เหลี่ยมที่จะนำไปออกข้อสอบ เพราะฉะนั้นเราก็มารู้แต่รูปสี่เหลี่ยมกันก่อนนะคะ ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมคือรูปปิดที่มีสี่ด้าน สี่มุม ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมแบ่งเป็นเจ็ดชนิด ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีรูปสี่เหลี่ยมแบบไหนกันบ้างรูปที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก หนึ่งจุดสอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะหนึ่งจุดสาม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มีด้านทั้งสี่ยาวเท่ากัน หนึ่งจุดสี่ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมไม่เป็นมุมฉาก มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่ หนึ่งจุดห้า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านสี่ด้านยาวเท่ากัน แต่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก หนึ่งจุดหก รูปสี่เหลี่ยมคางหมู คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่นะคะ และสุดท้าย หนึ่งจุดเจ็ด รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านติดกันยาวเท่ากันหนึ่งด้าน นักเรียนเข้าใจคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมหรือยัง ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเราไปทำข้อสอบ onet กันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อที่ สิบสาม บอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ากขค มีจุดงอและจุดจอและจุดฉอ เป็นจุดกึ่งกลางของด้านกข ด้านขค และด้านคกตามลำดับ ลากส่วนของเส้นตรงกจ ส่วนของเส้นตรงงจ และส่วนของเส้นตรงจฉ ดังรูป เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมกรูปสี่เหลี่ยมกอ่านักเรียนดูนะก ข อ่านี้นะโอเคขอลากนะก ข จ นี่นะแล้วก็ฉ นี่จะเป็นรูปแบบนี้นะคะมาอย่างนี้เนาะนักเรียนเห็นไหมคะ อ่ะ เป็นรูป สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ อ่าใช่นะคะนี่คือสี่เหลี่ยมคางหมูต่อไปข้อที่สองรูปสี่เหลี่ยมก ง จ ฉเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ ใช่นะคะคือด้านทุกด้านยาวเท่ากันมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะต่อไปข้อที่สามเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมก ง จ ก ง จ นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมคะ อ่ะคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วบอกว่ามีด้านสองด้านยาวเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะต่อไปข้อที่สี่รูปสามเหลี่ยมกขจ ก ขจเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะข้อนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกนะคะก็คือข้อที่สี่ค่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ อ่ะถ้ายังไม่เข้าใจไปดูอีกข้อหนึ่งค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันเลยนะคะ ข้อที่ สิบสอง กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมกขคง มีจุดจออยู่บนส่วนของเส้นตรงกงดังรูป ถ้ารูปสี่เหลี่ยมกขคจเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสามเหลี่ยมจคงเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ข้อใดไม่ถูกต้อง อ่ะ นักเรียนมาช่วยครูเก๋ทำนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า มุมกอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะ ดูไปพร้อมกันเนาะ มุมก นี่ ก มุมก ฉ ข เป็นมุมแหลม ใช่ไหมคะ มันเป็นมุมแหลมหรือเปล่า มันไม่ใช่มุมแหลมนะคะเด็กๆ มันเป็นมุม ฉากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันก่อน ข้อที่สอง ส่วนของเส้นตรง ก ข และ ค ง สองเส้นฝั่งนี้นะคะ เขาบอกว่ายาวเท่ากัน ใช่ไหมคะ อ่า ใช่นะคะ ข้อนี้ใช่ ต่อไปข้อที่สาม ส่วนของเส้นตรง ข ค นี่เส้นข้างบนตัวนี้ และส่วนของเส้นตรง ง จ คือฝั่งนี้ขนานกัน เราก็ลองลากมาอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะขนานกันนะ ซึ่งมันจะอยู่ใน อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ ที่เขาบอกว่ามันจะมีหนึ่งคู่ที่ขนานกันนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ รูปสามเหลี่ยม ก ค จ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซึ่งคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วบอกว่ามีสองด้านยาวเท่ากัน ก็คือด้านนี้ก็คือด้านก จ กับด้าน ค จ ยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยมกคจเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ส่วนข้อที่ไม่ถูกก็คือข้อหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่ามุมกชขเป็นเป็นมุมแหลม แต่จริงๆแล้วมันคือมุมฉากนั่นเอง อ่ะ นักเรียนเข้าใจกันไหมคะ ครูเก๋ฝากให้นักเรียนไปทบทวนคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม ทั้ง เจ็ดชนิดนะคะ ถ้านักเรียนจำได้ข้อสอบ เรื่องนี้ ง่ายมากเลยค่ะ สำหรับครูเก๋ ครูเก๋ก็ขอฝากไว้แค่นี้ ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบนะคะ ครูเก๋ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย